ตลาดซื้อขายนักเตะในเลกที่สองนะคะยังไม่เปิดขึ้นแต่ว่าตอนนี้ก็มีข่าวลือออกมาอย่างมากมายดิฉันรวบรวมให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะว่าข่าวลือในไทยลีกมีทีมไหนบ้างที่อยากจะซื้อนักเตะแล้วก็ย้ายทีมกันนะคะเริ่มต้นกันที่เรื่องของเต่าเดนโยธนาสิทธิ์สิริพลาโพสต์อำลาทีมบางกอกกลาสค่ะบอกว่าจะอยู่ในใจเสมอสอดคล้องกับภาพที่เต่าเดนโยนั้นไปพูดคุยกับผู้ช่วยของริคาร์โดโรดริเกซข่าวเมาส์จึงเชื่อมโยงกันไปนะคะว่าเต๋าอาจจะย้ายไปอยู่กับสุพรรณบุรีเป็นการแลกตัวกับจักรพันธ์พรใสที่จะย้ายมาอยู่กับบางกอกกลาสแทนค่ะเช่นเดียวกับบดินทร์ผาลาดาวรุ่งของบางกอกกลาสที่มีข่าวว่าจะย้ายไปอยู่กับเชียงรายในเลกที่สองนั่นเองค่ะ ส่วนกรกฎวิทยาอุดมศิรินะคะจะไปอยู่กับบุรีรัมย์ด้วยการแลกตัวกับประกิตดีพร้อมเช่นกันค่ะแม้ก่อนหน้านี้เชียงรายจะให้ความสนใจแบ็กซ้ายดาวรุ่งรายนี้แต่ว่าชลบุรีตัดสินใจปล่อยให้บุรีรัมย์เพื่อเป็นการแลกตัวกับประกิตค่ะ ทางฝั่งของสุพรรณบุรีมีข่าวว่าเตรียมปล่อยประทุมชูทองกองหลังของทีมที่ยังรักษาอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องถอนตัวทีมชาติไปนะคะมีข่าวลือว่าประทุมจะย้ายไปอยู่กับเชียงรายทีมเจ้าบอลทุ่มรายใหม่ในไทยลีกนั่นเอง นอกจากนักเตะไทยแล้วนะคะเชียงรายยังมีข่าวซื้อมาร์คบริดจ์อดีตกองหน้าทีมชาติออสเตรเลียของเวสเทิร์นซิดนีย์มาร่วมทีมตามรายงานของเทเลกราฟสื่อของออสเตรเลียค่ะซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจาดึงตัวรายนี้มาร่วมทีมคาดว่าค่าตัวประมาณแปดหลักนะคะและดิวนักเตะคนนี้ก็รอคำยืนยันจากสโมสรเชียงรายค่ะ ส่วนกิลเบโตมาเชน่านะคะก่อนหน้านี้มีภาพที่เขามาถึงเมืองไทยและวันก่อนมีคนเห็นเขาไปตรวจร่างกายกับเจ้าหน้าที่ของสโมสรแบงคอกนะคะหากเป็นจริงมาเชน่าจะมาร่วมทีมแบงคอกตามข่าวที่ออกมาค่ะ